ฮัลโหล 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 อ่ะสวัสดีผู้ชมนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วใน ArcheAge Server เอ็น เอ เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เดินทางกันมาหลาย quest นะครับ เป็นระยะทางก็พอดูเลยทีเดียวในที่สุด เราก็มาถึงสอง quest สุดท้ายจนได้นะครับ จริงๆมันก็เหลือไม่ได้เยอะนะ ไม่รู้จะแยก part ทำไม แต่ว่าในเมื่อแยกแล้วครับ มันก็นะ เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลากันดีกว่าครับ เราไปดูอีกสอง quest ที่เหลือกันเลยดีกว่าครับเอาละครับ ก็ความเดิมหลังจาก part ที่แล้วที่เราไปส่ง quest กับ Trading Guide Edward ก็จะได้ quest ต่อเนื่องมาเลยนะครับ เป็น quest trade quest ที่สาม ซึ่งต้องมาผลิตที่เมืองริยุทธนะครับ ใกล้ๆนี้เองไม่ได้ไกลมาก ก็อันนี้ผมก็เดินมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนก็เหมือนเดิมครับ ดูในแผนที่เอา สำหรับสิ่งของที่ใช้สำหรับทำ quest นี้ก็คือมะกอกนะครับ แล้วก็ดอกไม้แห้งกับใบรับรองคุณภาพเหมือนเดิมนะครับผม ก็พอรู้แล้วว่าต้องใช้อะไรบ้างก็เข้าสู่ขั้นตอนเดิมครับ ผลิตหรือไม่ก็ซื้อเอาเลย แต่ก็ด้วยความที่ผมรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ผมก็เตรียมไว้หมดแล้ว เหลือแค่ใบรับรองคุณภาพเนี่ยก็มาซื้อเรียบร้อย ในส่วนของดอกไม้แห้งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราใช้บูซอลไนท์ในการที่จะทำดอกไม้ชนิดใดก็ได้นะครับ ให้มันเป็นดอกไม้แห้ง พอมีทั้งดอกไม้และมีดก็คลิกขวาที่ดอกไม้ครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นดอกไม้แห้งให้เราอย่างที่เห็นนี่เอง หลังจากวัตถุดิบครบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็มาที่ตู้ครับ แล้วก็กดคราฟสินค้าครับ เหมือนเดิมเลยทุกขั้นตอนไม่ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมแค่เปลี่ยนวัตถุดิบแล้วก็สถานที่ส่งอย่างที่เคยพูดไปนะก็หลังจากเราได้แพ็กเกจสินค้ามาแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราต้องไปส่งที่เมืองไหน ซึ่งดูใน quest แล้วก็มันจะให้เราไปส่งที่เมืองมาเรียโนเพิลนะครับ ก็ถ้ายังไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดคลิกที่ map ในหน้าต่าง quest ก็เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงให้เราเห็นนี่ไงเมืองมาเรียโนเพิลเนี่ยเข้าใจตรงกันนะครับ ถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวจะกดให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ไง นี่เต็มๆนะครับ ชัดเจนแจ่มแจ้ง คลิกขวาออกมาดูนิดนึงก็จะเห็นนะว่าเราควรจะต้องไปเส้นทางไหน ก็เลือกเอาได้ตามสบายเลยนะครับ จะเดินจะรถเมล์หรือจะเรือบินก็แล้วแต่เลยครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่มาถึงแล้วก็เหมือนเดิมครับ quest มันก็จะเสร็จให้เองโดยที่เราไม่ต้อง trade นะ ขั้นตอนนี้เราก็กลับไปรายงานกับ Trading Guide ได้แล้วแหละ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วครับ ขอโชว์ trade อีกหนึ่งรอบนะ ก็ trade trade ไปครับผม เป็นอันเสร็จสิ้น พอเสร็จสิ้นแล้วเราก็วิ่งกลับมาส่ง quest ที่ Trading Guide Edward เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะเข้าสู่ quest สุดท้ายแล้วทีเนี้ย น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบางคนเลยก็ว่าได้ ก็ที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยก็เพราะว่า quest สุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เราไป trade ที่อีกทวีปหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของผมเนี่ยผมเล่นที่ตะวันตก ผมก็ต้องไป trade ที่ตะวันออกนะฮะ ก็มาดูกันก่อนเลยครับว่าเขาให้เราไปผลิตสินค้าที่เมืองไหนนะครับ ก็เป็นตรงนี้นะครับ เป็นเมืองทะเลทราย ผมเรียกว่าเมืองทะเลทรายนะ เพราะมันเป็นมันเป็นทะเลทรายอะผมเลยเรียกว่าทะเลทราย <laughs> ก็จริงๆแล้วมันชื่อเมืองว่าดิวสโตนนะครับ ก็ แต่ก็เนี่ย มันเป็นทะเลทราย ผมเลยเรียกทะเลทรายไง ก็พอมาถึงแล้วนะครับ ก็มาที่ตู้ผลิตสินค้าได้เลย ก็มาดูกันว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะ ก็คลิกเข้าไปดูสินค้าก่อนครับ แล้วก็ดูชื่อสินค้าที่เราต้องผลิต แล้วก็กลับมาดูนะครับ ต้องใช้ดอกไม้สีเหลืองนะฮะ แล้วก็ Medic Powder ซึ่งหาได้จากการเอาเห็ดมาสับนะครับ ก็ใช้มีดบูซอไนท์เหมือนเดิม แล้วก็เห็ดสับมาแล้วมันก็จะได้เป็น medical powder นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้กับเห็ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องสับเห็ดโชว์นะครับ สับให้มันเป็นผง medical powder ก็มีมีดแล้วเราก็กดคลิกขวาที่เห็ดเหมือนเดิมครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่เอง แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือใบรับรองคุณภาพสินค้า ก็มาซื้อที่ General Merchant เหมือนเดิม ก็พอได้ของครบแล้วครับ ก็มากดคราฟที่ตู้ แล้วก็เตรียมตัวล่องเรือสู่ทวีปตะวันออกนะครับ ซึ่งค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับผม ก็สำหรับใครถ้ายังไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนก็เดี๋ยวผมเปิดแมปโชว์นะฮะเนี่ย เนี่ยครับ อีกทวีปหนึ่งเราต้องมาส่งที่เนี่ยแหลมนี้นะครับ เมืองนี้นะฮะ ก็มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ที่ท่าเรือตรงแหลมนี้แหละ แต่ปัญหาไม่ใช่แค่ระยะทางอย่างเดียวครับผม ปัญหาเนี่ยมีเยอะมาก มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลย ก็ปัญหาอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรือของเรานั่นเอง ถ้าใครยังไม่มีเรือเร็วเนี่ย ก็จำใจที่จะต้องพายเรือลำเล็กไปนะครับ อย่างเรือที่ผมเรียกออกมาเนี่ย เห็นไหม นี่แหละ เราต้องพายเรือลำนี้ไปนะครับ ซึ่งระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้นะครับ ไกลมาก เราต้องข้ามทะเลไปอีกฝั่งหนึ่งโดยใช้เรือพาย และระหว่างทางเนี่ย เราก็ต้องมาเจอ เอ่อ พวกกุ้งหอยปูปลาที่มันดักอยู่กลางทะเลนะครับ ไหนจะคนที่คอยดักปล้นอีก ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ระหว่างทางที่เราไปส่งสินค้าเนี่ย มันจะมีผู้เล่นที่จะมาคอยปล้นของของเรา ที่เขาไม่อยากทำสินค้าเองอ่ะ เขามาปล้นของเราแล้วเขาก็ไปส่งแล้วเขาก็ได้เงินได้ของไปโดยที่ไม่ต้องลำบากมาหาของผลิตสินค้านะ ซึ่งได้ผมแนะนำเลยก็หาเรือนะครับ แล้วก็หาพวกไปด้วยนะครับ ไปกันเป็นหมู่คณะ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะช่วยลดปัญหาให้เราไปได้เยอะนะครับ ถ้าเจอ monster ก็มีคนคอยช่วยตี ถ้าเจอคนก็ถ้าสู้ไม่ได้อย่างน้อยก็มีเรือเร็วๆเอาไว้หนีอ่ะ หนีพ้นไม่พ้นก็แล้วแต่ แต่ถ้าใครเน้นปลอดภัยนะครับ ก็ไม่ต้องเข้าไป trade ก็ได้ครับ แค่พอเราถึงหน้าน้ำของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย อย่างที่รู้กันนะครับ quest มันก็จะเสร็จอย่างที่เห็นนี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็เด้งแล้วเราก็สามารถไปส่ง quest ได้เรียบร้อย แต่ว่าการมาส่งข้ามทวีปเนี่ย มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่ง ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะสำหรับผม ก็ไหนๆมาถึงแล้วเราเลยมา trade ก็ได้ครับ แต่ว่าระวังหน่อยแล้วกันว่าจะมีคนมาดักที่ท่าเรือหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันก็อันตรายกว่าฝั่งเราเองแน่นอน เอ่อ นี่แหละครับ สำหรับความพิเศษนะครับของการมา trade ข้ามฝั่งนะฮะ เราจะไม่ได้เป็นเงินแต่เราจะได้เป็นเหรียญกิลด้า ซึ่งเหรียญกิลด้าเนี่ยหลักๆเลยคือเอาไว้ใช้ในการซื้อบ้านหรือว่าพาหนะอย่างเช่นเรือหรือรถนะครับ ซึ่งมันหายากอะเหรียญกิลด้านอกจากทำ quest แล้วก็เท่าที่ผมรู้ก็มีการ trade เนี่ยแหละอีกอย่างหนึ่ง แต่ต้อง trade ข้ามฝั่งอย่างเดียวนะครับ ถึงจะได้ โอเคครับ ก็ trade เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับมาส่ง quest ที่ Trading Guide เหมือนเดิมครับ แล้วก็ของรางวัลที่เราจะได้ก็คือฟาร์มขนาดใหญ่นั่นเอง ซึ่งมีพื้นที่เยอะกว่าฟาร์มขนาดเล็กแน่นอนว่าคุ้มค่านะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับ quest Trade run ก็หมดแล้ว มันไม่มี quest ให้เราทำต่อแล้ว เท่านี้เราก็สามารถใช้ชีวิตฟาร์มได้อย่างมีความสุขนะครับ มีทั้งฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่ให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับทั้งหมดของ Quest Trade Run นะฮะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ถ้าผมสามารถทำได้ ผมก็จะทำได้นะครับ แต่ถ้าผมทำไม่ได้เนี่ย เพื่อนๆยังสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่แฟนเพจ ArcheAge ไทย Club นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างเลยนะฮะ ยังไงก็ตามนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงฝากติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ